สวัสดีค่ะ ป้าการนะคะ จากช่องการชาแนล ป้าการนำกุหลาบในสวน มาแนะนำค่ะวันนี้ น้องชื่อว่า จูบิลี่ เซเลเบชั่น น้องๆดูภาพนะคะ สวยงามมากค่ะ ป้าปลูกมาแล้วสามเดือน ต้นเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็ให้ดอก ให้กิ่งก้าน แต่กิ่งก้านเขาเล็กนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเขาต้นเขาสมบูรณ์แล้วเขาจะให้ดอกที่ใหญ่ กลีบหนา ดอกดกค่ะ เขาขยันออกดอกนะคะ รอบดอกไวเลี้ยงง่าย เพลี้ยแมลงก็ไม่ค่อยมีค่ะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆน้องๆจะปลูกกุหลาบต้นต่อไป ป้าแนะนำเลยค่ะ จูบิลี่ เซเลเบชั่นนะคะ เขาสวยงามจริงๆค่ะ ฟ้องด้วยภาพนะคะ พูดไม่ได้เลย ไม่รู้จะพูดบรรยายยังไง มันสวยจริงๆค่ะ ป้าคิดว่าน้องๆน่าจะชอบเหมือนป้านะคะ สวัสดีก่อนค่ะ